สายลมหนาวพัดโบกโบยปลิวดูแล้วสวยใสใสเย็นลมเย็นไหวไหวสวยงาม บ้านอยู่ไกลธุรา
ท่านผู้ชมครับ จากการที่ชมรมเยาวชนรุ่นใหม่ไม่ใส่ใจบุหรี่ได้ลง ทำกิจกรรมรณรงค์ให้เด็กและเยาวชนไทยลดละเลิกบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและกัญชาครับ จากการที่เราลงพื้นที่ในขณะนี้ เราได้เห็นปัญหาหลาย ๆ อย่างครับ นอกเหนือจากในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าและกัญชาแล้วนะครับ หนึ่งในปัญหาที่เราพบครับก็คือในเรื่องของ อาหารกลางวันของเด็กนักเรียนครับ แน่นอนครับจากงบประมาณอันน้อยนิดคงเป็นไปไม่ได้ครับที่จะทำให้ อาหารของเด็กๆและน้องๆนั้นมีคุณภาพและปริมาณที่เหมาะสมครับ ในวันนี้ครับชมรมเยาวชนรุ่นใหม่ไม่ใส่ใจบุหรี่ ได้ร่วมกับกลุ่มผู้ใหญ่ใจดีซึ่งเคยสนับสนุนภารกิจต่างๆของชมรมมาโดยตลอดครับ กลุ่มผู้ใหญ่ใจดีนี้นำโดย คุณชัชวาล ภัยรัศมีคุณกุล คุณประชาเตชะการุณคุณจิรพงษ์ลิ้มสมบูรณ์ครับท่านเป็นผู้ใหญ่ที่น่านับถือและช่วยเหลือชมรมเราและกิจกรรมต่างๆที่เป็นจิตอาสามาโดยตลอดครับ สำหรับในวันนี้ในการที่มาสนับสนุนทุนอาหารกลางวันให้กับน้องๆณโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 73 วัดบ้านพร้าวอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนั้น รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น น้องบัว ได้ไปรออยู่กับท่านผู้อำนวยการและน้องๆแล้วครับติดตามผมมาครับ
สายลมหนาวพัดโบกโบยปลิวดูแล้วสวยใส
และขณะนี้ค่ะบัวยืนอยู่กับผอ.
ใส เย็นลมเย็นไหวไหว
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 73 วัดบ้านพร้าวค่ะผอ.คะจากวันนี้ที่ชมรมเยาวชนรุ่นใหม่ไม่ใส่ใจบุหรี่ร่วมกับกลุ่มผู้ใหญ่ใจดีนำทุนอาหารกลางวันมามอบให้ผอ.จะนำทุนนี้ค่ะไปบริหารจัดการอย่างไรเล่าให้เราฟังนิดนึงค่ะ
ครับก็ทุนการศึกษาเกี่ยวกับอาหารกลางวันที่ทางผู้ใหญ่ใจดีมอบให้เราในวันนี้นะครับ เราก็จะนำไปบริหารจัดการในโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนครับ ซึ่งโรงเรียนของเราเนี่ย ดูแลในส่วนของนักเรียนของโรงเรียนเราเนี่ยจำนวนทั้งหมด 86 คนครับ แล้วก็นักเรียนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลบ้านพร้าวอีก 12 คนครับ ซึ่งงบประมาณที่เราได้รับจัดสรรมาจากทางรัฐบาลถามว่ามันเพียงพอไหมก็เพียงพอในระดับหนึ่งครับ แต่ว่าสิ่งที่เรา ได้จากผู้ใหญ่ในวันนี้ก็คือเพื่อเอาไปเติมเต็มในเรื่องของคุณเรื่องของอาหาร ที่ทำให้อาหารมีคุณค่า มีปริมาณ มีคุณภาพนะครับ เป็นไปตามที่ทางรัฐบาลกำหนดไว้นะครับ ซึ่ง ต้องบอกว่าวันนี้ขอบคุณแล้วก็ดีใจแทนเด็กๆครับ ที่จะได้กินอาหารที่มีคุณค่ามีประโยชน์เพิ่มขึ้นครับ
ทราบว่าก่อนที่จะได้รับการดูแลจากกลุ่มผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ชมรมนะคะคือทางโรงเรียนเนี่ยก็ถึงทุนที่ได้รับมาอาจจะพอในระดับหนึ่งแต่ทราบมาว่าผอ.เนี่ยค่ะบริหารจัดการโดยการทำอาหารเนี่ยเรียกว่าไม่ซ้ำกันในแต่ละวันถึง1 เดือนถูกไหมคะคือพยายามคิดเมนูให้เด็กๆเดิมก่อนหน้านี้บริหารจัดการยังไงคะ
ก็พอดีของเราก็จะมีครูอาหารกลางวันด้วยแล้วก่อนหน้านั้นผมจะมาเป็นผอ.เนี่ยผมก็เป็นครูอาหารกลางวันมาก่อนครับ ก็เลยมีเรียกอะไรมีความสามารถในการจัดเมนูอาหารตามเรียกว่าไทยสกุลันนะครับ ซึ่งเอามาประยุกต์ใช้อันนี้เมนูที่โรงเรียนทำเนี่ยก็คือวันละ2เมนูพร้อมกับของหวาน1หรือผลไม้1ในแต่ละวันนี้ใน1เดือนเนี่ยโรงเรียนก็ทำไว้อย่างน้อยคือ22เมนู เพราะฉะนั้น เด็กเนี่ยจะได้กลับมาเมนูเดิมอีกครั้งก็คือเดือนต่อไปนะครับ ซึ่งเชื่อว่าระยะห่างเนี่ยเพียงพอครับ แล้วก็โรงเรียนบริหารจัดการโดยที่ เราเป็นคนคิดเมนูนะครับ แล้วก็จ้างเข้ามาประกอบอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นเรามั่นใจในเรื่องของคุณภาพว่าเรามีการคัดสรรวัตถุดิบอย่างดี แล้วก็เด็กๆได้รับประโยชน์แน่นอนครับ
เผื่อว่าโรงเรียนไหนนะคะจะเอาไปใช้แนวทางนี้เดียวกันบ้างนะคะก็เพื่อให้อนาคตของชาติของเราค่ะมีคุณภาพอาหารคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
สายลมหนาวพัดโบกโบยปลิวดูแล้วสวยใสใสเย็นลมเย็นไหวไหวสวยงา
ก็ต่อคนอื่นพวกเราถ้าไม่สูบเราอันตรายจากได้รับควันถูกไหมคะ
ม บ้านอยู่ไกลธุรากันดารโรงเรียนอยู่หลัง
ที่เราเคยพูดให้ฟังเนาะควันบุหรี่มือสองมือสาม กัญชาถ้าเราไปลองยุ่งกับมันเราได้ไปโดยตรงเหมือนกันกัญชาเร็วกว่า
เขา มีแต่เราพวกเรา ไม่มีใคร
เป็นทหารทำไมถึงอยากเป็นทหารลูก
ยามร้อนแสนร้อน
อยากไปเข้าค่ายไง
ทำไมถึงอยากเป็นทหาร
ยามหนา วก็หนาวถึงใจ
คุณพ่อคุณแม่เป็นเปล่า
ไม่มีผ้าห่มคลุม
อยากเป็นอะไรอยากเป็นนักบินไปได้หนึ่งอาชีพ ที่เป็นประโยชน์และเป็นอาชีพที่ดีนะลูก
กา ย
แล้วหลังนั้นเนี่ยเราสามารถอาชีพเสริมได้เยอะแยะยูทูบเบอร์บางคนเป็นอาชีพเสริมได้นะคะ
โรงเรียนมีครูหนึ่งคน ครูผู้เสียสละ
บางคนเรียนหมอ
ตน
สามารถทำอย่างอื่นได้อีกนะ
อดทนอยู่ห่างไกล
ทำได้หลายอย่างเลย ถ้าเรามีความรู้ความสามารถมีความถนัด
ความสบา ย
เป็นคุณหมอบางคนก็ยังประดิษฐ์นู่นนี่นั่นได้ทำอาหาร
ใช่จะวอนในเห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน
ลิง ม้า
โรงเรียนของหนู
วัวแล้วแกะ มี5ตัวนี้
อยู่ไกลไกล
ให้ สิงโต ลิง
คุณครู
ม้า
หันมอง
วัว แกะ ให้แต่ละคนนึกว่าเราชอบอะไรมากที่สุด
โรงเรียนของเรา
ใครควรได้เข้าก่อนเพื่อน
ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน สายลมหนาวพัดโบกโบยปลิวดูแล้วสวยใสใสเย็นลมเย็นไหวไหวสวยงาม บ้านอยู่ไกลธุรากันด้านโรงเรียนอยู่หลังเขามีแต่เราพวกเราไม่มีใคร ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรง
1 2 3
คงครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ ไกลความสบาย ใช่จะวอนให้
ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมยืนอยู่ท่ามกลางท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่วันนี้ได้มามอบทุนสนับสนุนอาหารกลางวันให้กับโรงเรียนไทยรัฐวิทยา วัดบ้านพร้าวอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกครับ สวัสดีครับพี่ๆครับ วันนี้เห็นน้องๆแล้วก็ทราบจากคุณครูแล้วนะครับ ในเรื่องของอาหารกลางวันวันนี้ ความรู้สึกจากใจเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ในความรู้สึกจากใจจริงๆเรารู้สึก มีความดีใจเป็นอย่างมากที่ได้มีส่วนร่วม ที่จะเข้ามาสนับสนุน ในด้านที่โรงเรียนอาจจะต้องการการ support ช่วยเหลืออยู่ แล้วก็ ก่อนหน้าที่จะมีการสัมภาษณ์นี่ก็ได้ เรียนถามท่านผอ.ไว้แล้วว่าโอเค จะมีการปรับปรุงทำยังไงต่อไปได้ให้ โครงการอาหารกลางวันอันนี้ สามารถที่จะมี productivity ของตัวเองให้ได้มากที่สุด เพื่อจะได้รองรับต่อความผันแปรทางเศรษฐกิจทาง
จะให้แก
อะไรอีกมากมายสำหรับ
คุยกันไปทีละนิดหน่อย เพื่อผมจะได้ขึ้นรายชื่อได้ให้พี่หนุ่มขึ้นรายชื่อให้ได้
อนาคตแล้วก็ไม่ทราบ ถ้าเราทำได้เราก็อยากที่จะมีส่วนร่วม
มันขึ้นได้
เข้ามาเติมเต็มอีกสัก ระดับหนึ่งนะครับ
ครับก็นอกจากสนับสนุนเรื่องทุนแล้ว ก็ยังให้ในเรื่องของแง่คิดนะครับ ในการที่จะต่อยอดในเรื่องของอาหารกลางวันต่อไป
ครับ
นะครับ ผมก็วันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ใจดีทั้ง 3 ท่านด้วยนะครับ ที่ได้ สนับสนุนอนุเคราะห์น้องๆที่นั่งอยู่ด้านหลังพวกเรานะครับ
ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยแตกต่างกัน โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกลอยากให้ คุณหันมอง โรงเรียนของหนู